จังหวัดฉะเชิงเทรา สวัสดีทุกคน อ้าว ทำไมเงียบจัง วันนี้เราพามาเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันนะ ที่นี่ก็คืออุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา
ใช่
อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง นี่ อุ้ยสวยงามมากเลย
เห็นละเห็นละ
อุทยานพระพิฆเนศ ครั้งแรกที่เรามากันนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกัน
ไป
เนาะ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าเขาสักการะกันยังไง นี่ภายในเนาะ หาที่จอดรถ เข้าไปดูสิ ถ้าเปิดตั้งแต่เช้านะ ประมาณเก้าโมงถึงสี่โมงเย็น เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นโดยประมาณ ลานจอดรถกว้างมาก
ตรงนี้
โอ้ เห็นแต่ไกลเลยนะ
อลังการมากเลย
สำหรับใครที่ นับถือพระพิฆเนศนะ ก็สามารถมาเที่ยวมาสักการะบูชากันได้ มาขอพรกันได้
อืม
โอ้โห รถเยอะมากเลยค่ะ
เยี่ยมเลย
คนน่าจะเยอะ จุดจอดรถจักรยานยนต์นี่ ก็วันนี้มามอไซค์เนาะเข้าไปเลยจ้ะ
เข้าไปข้างใน
ขี่มาจากกรุงเทพเลย เที่ยวฉะเชิงเทรากันหลายคลิปเลยเนาะ ไปหาร่มๆข้างในนู่น เข้าไปอีก เออ ตรงร่มๆนั่นนะ เนี่ย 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 เออ โอ้ย เขียวขจี สวยมากเลย
ครับหลังครบทุกรายการก็ได้ครับถ้าเกิดทำรายการก็ ครับ ครับเดินฝ่ามือนะครับเดินหน้าผากเดินครอบเสียงรายการก็บอกเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับเดินขึ้นมาเลยครับที่อธิษฐานขอพรเสร็จแล้วนะครับเดินมา รอบรอบ รอบไป
เข้าไปด้านในกัน อืม สูงมากเลย ทุกคน อุ้ยนี่มีปลาคาร์ฟด้วย ตัวใหญ่มาก
แต่น้ำมันไม่นิ่ง
<chuckles>
ก็เลยดู
อืม อุ๊ยเดินไกลอยู่นะเนี่ย
ให้เดินขึ้นมาข้างบนแล้วก็ใครที่มีถาดพวงมาลัยเขามีถาดพวงมาลัยใครไม่มีพวงมาลัยก็ถือพวงมาลัยแต่ใครที่มีถาดพวงมาลัยและพวงมาลัยก็ให้พนมมือเดินวนรอบพ่อพิฆเนศสามรอบเดินตามเข็มนาฬิกาสามรอบนะครับรอบแรกเป็นการบูชาพระคุณของคุณแม่รอบที่สองเป็นการบูชาพระคุณของคุณพ่อรอบที่สามเป็นการบูชาพระคุณของครูบาอาจารย์เดินวนสามรอบเลยนะครับเดินพนมมือเดินวนสามรอบนะครับรอบแรกเป็นการบูชาพระคุณของคุณแม่รอบที่สองเป็นการบูชาพระคุณของคุณพ่อและก็รอบที่สามเป็นการบูชาพระคุณของครูบาอาจารย์นะครับเดินขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ
คนเยอะจัง เดินไปเรื่อยๆ อืม ตรงนั้นมีห้องน้ำ
อ๋อ ก็เดินตามนี้
ห้องน้ำเนี่ย
เออ
เข้าไหม คนละหนึ่งร้อยบาท ชาวต่างชาติอ๋อ ชาวต่างชาติ เข้าได้เลยไหม อ๋อ ชาวต่างชาติเสียคนละหนึ่งร้อยบาท
ไปเลยนะครับ จะเดินสวนกับทางเข้า ด้านหน้า มีร้านกาแฟวิวสวยๆไว้บริการค่ะ ทางออกเดินตรงไปเลยนะครับ จะเดินสวนกับทางเข้า ด้านหน้า มีร้านกาแฟวิวสวยๆไว้บริการค่ะ
อ๋อแล้วมีร้านกาแฟด้วยเหรอ
ทางออกเดินตรงไปเลยนะครับ จะเดินสวนกับทางเข้า ด้านหน้า มีร้านกาแฟ
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
โอ้ ทำยังไงเราไหว้ไม่เป็นอ่ะ
เชิญค่ะ รับชุดไหว้ขอพรกดคูปองด้านนี้ก่อนจ้า
ต้องไปถามฝั่งนู้นก็ได้มั้ง มีคน
เอาคูปองไปรับตรงนู้น
เหรอ
ลองดู
ลองถามคนคนกดก็ได้
ขอพรกดคูปองก่อนนะจ๊ะ
ท่านใดที่ต้องการ
สแกนได้เงินสดได้ด้านนี้เลยค่ะคุณพี่สแกนไหมจ๊ะเชิญหน้านี้เลยจ้ะสแกนได้เลยจ้ะพี่
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กด
อ่าเอาเป็นหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยหนึ่งชุดนะคะ
ค่ะ
สแกนเลย
ไหว้กดคูปองด้านนี้
ค่ะเรียบร้อยค่ะมาข้างซ้ายมือเลยด้านนี้เลยจ้ารับไหว้ขอคูปองก่อนนะคะ จ้ารับใส่ไหมคะ
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้
เอาคูปองไปแลกที่บ้านแทนพี่เงินสดได้สแกนได้จ้า
ที่ต้องการรับ
การงานมะพร้าวนะคะ
ค่ะเดี๋ยวรอคูปองสักครู่นะคะ
สแกนได้เลยจ้า เชิญเลยจ้า
แล้วคูปองร้านดอกไม้ซ้ายมือนะคะ
เอาคูปองไปแลกที่ป้ายแทนจ้ะสแกนได้เงินสดได้นะคะเปิดให้แอปรอได้เลยจ้า
คูปองแล้วก็มารับชุดไหว้ทางนี้ อ่า นี่เหรอ หนึ่งร้อยบาท
นี่ไงวิธี
ไหน ลำดับการไหว้
จำได้บอก
จุดเทียนลอยน้ำ สอง ถ่ายรูปไปให้หน่อย เดี๋ยวจำไม่ได้ ไหว้พระศิวะกับพระแม่อุมา ว้าว สวยมากเลย คนมาเยอะนะ นี่อะไรเอ่ย อันแรกอะไรเอ่ย สวยมาก
มาดูลูก
สวยมากเลย ถ่ายรูปให้ด้วย ที่เขาถ่ายกันเมื่อกี้สวยอยู่ นี่ เอาเขามีร่มให้เดิน
ไม่จะไปอ่านไม่รู้
อันนี้ไง พระแม่อุมา จุดแรก จุดเทียนลอยน้ำ เรียบร้อย
แล้วก็อธิษฐานขอพรณจุดรับพลัง
ไหนเอ่ย
นั่นแหละ
หึ
ถ่ายข้างหน้าเลย นี่
นี่ไงจุดรับพลัง อ่ะ
ไปถอดเท้าตรงนี้
มึงพรีเซนเตอร์ร้อนนะ
แต่แต่ดำดำมากเลยนะ
เอาสายไม่เป็นไร เอาหมวกออก เอาวุ้นทำผมใหม่ทำผม
ต่อไปเดี๋ยวไปเติมน้ำมันตะเกียง
ตัวเบลอเบลาไม่เห็น
แดดมันเข้าตาพอดีเนาะ ไปจุด เทน้ำเปิดฝาน้ำมันด้วย หนูจุดยังไงลูก
เทียน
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 เทียนอยู่ฉันก็ใส่กระเป๋า เทียนเดี๋ยวไปลอยข้างนอก อ๋อเทียน
ไม่ติดอ่ะติดแล้ว
มันชื้นนะมันอยู่กับดอกไม้มันก็ชื้นเราก็จะจุด
แล้วน้ำมันอ่ะ
ลูกหนูเอ้า เดี๋ยวค่อยไปเท
ตั้งไว้ก่อน
ไหว้ก่อนเออ
หนูเอาเทียนไปปักอ่ะ
ไปปักเดี๋ยวไหม้มือเทียน
เอาเทียนไปปักแล้วถือธูปไว้เด้อ เอาเทียนไปปัก
อืม เออ ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปปัก ขอพรเนาะ
ข้าว ข้าวมานี่ข้าวปีมาพึ่ง เดินวนไหมน่ะ ข้าวแม่จะวนสามรอบ
สวยมาก ไปเดินดูรอบๆ ก็ ธูปเทียนดอกไม้ก็ถวายหมดแล้ว เนาะ อะไรอ่ะ
รอบ
อ๋อเหรอ
ใช่สามรอบ
อารตีไฟ อ๋อขอให้เดินสามรอบ
เขาไปทำพิธีการบูชาไฟแล้วก็รับได้มงคลมหาเทพจากอาจารย์พากลับไปเพื่อเป็นสิริมงคลเดินขึ้นมาได้เลยนะครับ
เราไปเจิมหน้าผากก็ได้เนาะ ต้องกดคูปองอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็มาที่ด้านหลังหลวงพ่อพิฆเนศท่านจะเจิมหน้าผากจะครอบเศียรจะเจิมฝ่ามือก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยครับหรือว่าการทำทั้งหมดก็แลกคูปองแล้วก็มาให้อาจารย์พราหมณ์ท่านเจิมหน้าผากครอบเศียรเจิมฝ่ามือรับทรัพย์อยู่ที่ศาลาประกอบพิธีพราหมณ์ที่อยู่ด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศนะครับเชิญเลยครับเดินขึ้นมาเลยครับเดินขึ้นมาข้างบนนะครับท่านใดที่อธิษฐานขอพรเสร็จแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ
ว้าวด้านหลัง
อาจารย์พราหมณ์ทำพิธีอยู่ที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศมาเลยครับจะครอบเศียรจะเจิมหน้าผากจะเจิมฝ่ามือเดินมาเลยครับ นะครับแลกคูปองที่เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่
หนึ่งรอบ
แลกคูปองมาเลยครับเจิมหน้าผากเจ้าหน้าที่เจิมฝ่ามือก็แลกมา แล้วก็ ก็เจิมหน้าผากก็ เจิมฝ่ามือเชิญเลยครับ เรื่อยๆ
เข้าสู่รอบที่สอง
พระพิฆเนศมีสร้อยข้อมือมีสร้อยคอพระพิฆเนศแล้วก็มีรูปรูปพระพิฆเนศนะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยครับเชิญเลยครับเชิญมาชม ที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศนะครับมีเทวรูปพระพิฆเนศขนาดต่างๆให้ท่านได้เลือกชมเลือกเช่าเลือกบูชานะครับมีล็อกเก็ตแล้วก็มีสร้อยข้อมือมีกำไลมีธูปตัวเลขนะครับมีธูปตัวเลขแล้วก็มีของที่ระลึกอีกหลายรายการนะครับมาชมได้เลยครับสร้อยข้อมือสร้อยคอมีหมดเชิญนะครับ มาชมได้ที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพิฆเนศนะครับ อาจารย์พราหมณ์ก็อยู่ที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพิฆเนศจะเจิมหน้าผากครอบเศียรเจิมฝ่ามือ
เดินไปเรื่อยๆเนาะ อีกหนึ่งรอบ
ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพิฆเนศนะครับอาจารย์พราหมณ์ทำพิธีอยู่ที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพิฆเนศแล้วก็แรกคูปอง อย่างก็ได้ครับอย่างสองอย่างสามอย่างหรือว่าทำครบทุกรายการก็ได้ครับ
เธอเอ้าไม่วนเหรอ
ครบสามรอบแล้ว เขาไปเจิมหน้าผากไปครอบเศียรกันตรงนู้น แต่เราน่าจะไม่เนาะ คนเยอะมาก ประมาณนี้เนาะพระพิฆเนศองค์ยืน อุทยานพระพิฆเนศ
ท่านใดนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะพี่จ๋าอย่าไปลอยเทียนดอกบัวสีแดงในทางของท่านนะคะ ถอดรองเท้าเข้าไปลอยเทียนดอกบัวสีแดงด้านซ้ายมือ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย
จ้า เสร็จแล้วท่านใส่รองเท้าหน่อยไหม
เดี๋ยวเราลากันแถวนี้เลย ก็ถวายไฟประจำวันเกิด <laughs> ไป ลากันแถวนี้เลยขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ
ห้องน้ำต้องเข้า
เข้าสิ แล้วก็มีหลายจุดให้ ทำนู่นนี่นั่น
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้
ทางออกเขาบอกว่ามีคาเฟ่
เดินตรงไปเลยนะครับ อย่าเดินสวนกับทางเข้า ด้านหน้ามีร้านกาแฟ ไว้บริการครับ ทางออกเดินตรงไปเลยนะครับ อย่าเดินสวนกับทางเข้า ด้านหน้ามีร้านกาแฟ ไว้บริการครับ ทางออกเดินตรงไปเลยนะครับ อย่าเดินสวนกับทางเข้า
ริมแม่น้ำบางปะกง อ๋อเทพเจ้าจีนตรงนี้ก็มี
ทำบุญเลี้ยงปลาด้านนี้กันได้ อาหารปลาขวดละยี่สิบนะคะ เลี้ยงปลาด้านนี้กันก่อนได้ค่ะ แม่กวนอิมชุดละชุดละหนึ่งร้อยนะคะ
อืม อ๋อ ทางเขาก็ห้าม ห้ามสวนตรงนู้นให้เราเดินผ่านคาเฟ่ไปเลยเนาะ ข้างนอกนี่ กินอะไรไหม
ด้านในนะคะคุณพี่โซนด้านในยังว่างนะ คิวไม่เยอะรอไม่นานนะคะคุณพี่ไปก่อนได้นะคะ
ถึงแล้วห้องน้ำ